อืมเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยกินข้าวครึ่งเดียว
ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม
ตอนตอนตอนเดียว
Roblox นะฮะวันนี้ก็อยู่ในกันใน map Untitled Attack on Titan นะฮะวันนี้นะคะคือ
อ่ะคำน้อยๆคำน้อยๆแล้วก็เคี้ยว
มันอัปเดตมานะฮะซึ่งจริงก็น่าจะอัปเดต
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตอมไม่ดูนะ
ซึ่งจริงก็น่าจะอัปเดตมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งมาเล่นนะ
ยายหาข้าวนิดเดียวเดี๋ยวใส่คำนิดๆคำนิด
เออก็ห่างหายกันไปนานนะเกมกับเกมนี้ อันนี้อะไรเนี่ยวาง is what ขี้เกียจอะเดี๋ยวผมไปเล่นตามเพื่อนดีกว่าไอภารกิจนั่นน่ะ ผมตายมาสองรอบเลยเล่นสองรอบตายสองรอบหลังอัปเดต ยากจริงๆ หลังอัปเดต ไม่แหละผมอีโก้สูงด้วยแหละช่วงนี้ <laughs> หยอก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  what โอเคหายตัวแน่ผม
บัก
เคี้ยวเคี้ยวลูกเคี้ยว
สักพักอะ ตุ้ม ได้ละ โอเค มา อันนี้ก็คือได้ Forest Bed Map นะสรุป อย่าลืมวิธีเอาไว้ฆ่าไททันนะ ยิงไปหามัน อ่า แล้วจากนั้นก็อ้อมหลัง แล้วก็ตีอย่างนี้ อ่า
ติดตูดมาด้วย
มันมันก็แหลกหน่อยนะ อย่าว่ากันเลย เครื่องผม
ดูแล้วตูดเอาตูดเลย
หลอนนะนี่ว่ะหลอน What
ระวังนะระวังยุงกัดลูกยุงด้วยตรงนี้เยอะ
เนี่ยน้องหมูชอบเผลอนะ นี่ต้องเงียบๆ ตีนั่นแหละ เนี่ยแหละครับวิธี สวย นี่ตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็นตัวตีแรงนะ ฮะ what
เก้าเซน
สวย อุ้ย เพื่อ มันเอออะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงเครื่องเครื่องผมเหมือนจะเออนะดูจากสภาพ ระเบิดเวลาไปดิ ประเด็นคือตายด้วยนะ
โอ้ยเย่
อุ้ยตาย มากันเป็นฝูงไม่ไหวนะเฮ้ย นี่มันกี่ตัวเนี่ย
จำ
แป๊บนึง
บอกเลยว่าตรงนี้ไม่มีไททันจริงอ่ะยิงแฟร์
แค่ หนึ่งจะไม่ไหวเอานะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องต่อด้วยมันจะหอกสายฟ้าไม่หนุกเลย เดี๋ยว แล้วประเด็นคือไอ้ของเติมมันอยู่ข้างในนั่น โอ้ เห็นงี้แล้วปวดหัว กี่ตัวน่ะ แล้วแล้วเหลือเพื่อนกี่คนดีกว่าเออเหลือเพื่อนกี่คนดีกว่า
อืม
นั่นแหละประเด็น ซัส ซัส แตกเลย ฮึม
ทำที่ที่ไปดู
แก๊งบอยแบนด์ชัดๆเลย มันคือแก๊งบอยแบนด์ เอาไปอีกตัวนึง โอเคผมเข้าไปอีกทีนึงคือผมไม่รอดแน่ๆแหละ นั่นมันตัวอะไรดีกว่าเออ
ยี่สิบตัว ตายแน่ตายแน่
โอเคตายแน่ อ๋อ
เกินไปป้าไอ้น้อง
เอาละครับเหลือใครอีก <laughs> ชัดเจน ฆ่าไปสิบห้าตัวแล้วผมเหลือคนสุดท้ายไม่นะ ไม่แล้วโลกนี้มันอยู่ยากเกินไปแล้ว เออเดี๋ยวผมไปลองดูอะไรดีกว่าแล้วนี่คือทำไมผมเวลมันเด้งกลับอ่ะ เมื่อก่อนผมเคยเวลหกสิบเลยไม่ใช่เหรอ ถูกปะ เมื่อก่อนที่ผมเคยลงคลิปไปอ่ะ
เอาน้ำซุปก่อนน้ำซุป
เดี๋ยวนะ ครั้งหนึ่งไตเติ้ลนี่ผมปลดล็อกหนึ่งไหนเนี่ย
บริษัท
ผมว่าผมสามารถปลดล็อกได้ถึง ตรงนี้ ถูกปะเดี๋ยวนะคือ มันเอออะไรหรือเปล่า คือผมไม่เข้าใจนะว่าแบบมันเวลเด้งกลับหรืออะไรนะ ช่างมันเถอะเล่นเล่นไปเถอะไม่ได้ขออะไรอยู่แล้ว เพราะถ้ามันใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติในนี้ได้มันจะ easy มากเลย อันนี้เขาตั้งแผงขายอย่างนี้กันแล้วเหรอ
อ่ะทำไม นี่ดมอะไร
ยังเหมือนเดิมระบบยังเหมือนเดิม ไม่เอา
เคี้ยวที่ลูกนิ่มๆมันเคี้ยวยาก
บอสยากอะพูดจริงๆบอสยากมาก ทำ damage ก็ไม่ค่อยเข้า ประเด็นคือทำ damage ไม่ค่อยได้ เล่นต่อ ฟอเรสเบดแมปไอบาริโอคือมันไม่ได้เลยจริงๆมันไม่ไหวอะ
มันมีส้มตำเยอะอ่ะ
มันซอกเยอะ โอ้แล้วโหโหดร้อน หนึ่ง
ปะไม่รู้กินปะ โอ้ยเพื่อน
เออยังไม่ เออมันก็ดีเหมือนกันนะผมไม่ต้องลงมืออะไรเนี่ย อ่ะอ่ะฮะ น่าจะจบได้นะสิ่งเนี้ยอยู่ไหนอีกอะอ้าวไม่เจออีกละ โอ้ไม่เจอไททันอีกละอย่าบอกนะว่ามันไปมุงกันอะ
มากินน้ำก่อน
ใช่เนื้ออย่างเงี้ย
เอาไป
อื้อหืออย่างโหดอ่ะ
เอาไปถึงสองคิวเลยปะเนี่ย
โอ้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 บัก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 บุกบุกบุก
เพื่ออะไรเนี่ยเพื่อน พูดจริงๆเพื่ออะไร เข้าไปควางไว้แซะ ไม่ได้
อ่ะเนอะแอะแอะแอะ
ไอ้นี่ละกัน
เยอะ
นั่นแหละวิธีนั้นก็คืออ้อมหลังไททันนะเออแล้วจากก็เออน่ะ เวรกรรมไอเด็กนี่ อ้อมหลังไททัน
เวลาจะแบบ
เอาล่ะต่อ เลยกดตัวประมาณเอ้าอะไรเนี่ยเอาไปกินไป อ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันเอออะไร ขอไปเติมของครับ โอเค อ่ะเพื่อนมันเฮ้ยเอาจริงป่ะตอนนี้เพื่อนเป็นงานมากเลย อืมหาไม่เจอ หาไททันไม่เจอ ไม่เป็นไรงั้นผมก็โชว์เท่ไปก่อนแล้วกันนะ เออนี่ก็ตกโลกแล้วถูกป่ะ ชชนะละ เสือฆ่าไปเจ็ดตัวอยู่ที่สี่ มันก็โอเคนะ มันก็โอเคนะอยู่ที่สี่ก็ไม่ได้แย่นะ ฆ่าไปเจ็ดตัวคะแนนก็ถือว่าดี ภารกิจอยู่ไหนภารกิจอยู่ไหน และนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายที่จะเล่นนะฮะ ไป
แบบเดิมปะ
อ่ะยังได้ Forest Bed Map นะ คือผมอยากเล่นแหละไอไอเบอริโอมันยากจริงๆไม่ไหวเลย
โอ้ยโห
โอเคเจอไททันตัวแรกแล้ว ที่จะเป็นเป้าหมายเรานะ ระเบิดเวลา ไม่นะ ระเบิดเวลาใช้ไม่ได้ไม่ นี่ เบิกหาที่สังเกตแป๊บนึงหยอกหยอกหยอก ไป
ระวังยุงนะตอน
อ้า
ตรงนั้นนะยุงเยอะน่ะ
โอเคสวยงามเพื่อน เกือบไม่รอด thank you เพื่อน
เพื่อนหนูเล่นด้วยนะ
อุ้ย ไอเด็กนี่ อุ้ย เกือบแตกเนี่ย นี่แหละครับการ jump scare น่ากลัว เออ อยู่ไหนเนี่ย อ่า อยู่นั่นไง ซัสนะเนี่ย ซัสนะเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนไม่ได้ ไม่ได้เพื่อน เออ ห้ามตายนะเพื่อน ห้ามตายนะ เราจะไม่ให้นายตายเพื่อน ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วเหรอ ฉันจะไม่ปล่อยให้เพื่อนตายเป็นอีกเป็นเด็ดขาด
ตอมตอมจะอยู่ข้างล่างเหรอลูก
อือฮึ
แล้วเวลาขึ้นหนูอย่าลืมปิดพัดลมนะ
โอเค ตุ้มระเบิดเวลา นั่นแหละฉันจะซ้ำศพแก ไอ้พวกไททันบาปหนาทั้งหลาย ตกนรกอเวจีปล่อยเปรตแสนล้านภพแสนล้านชาติไปซะ
ได้ยินป่ะยายบอกอะลูก ลืมปิดไฟให้เรียบร้อยด้วย เดี๋ยวยายเข้ามาลูก
อือฮึ เอาไปกิน อะ อย่าบอกนะว่า อุ้ย อุตส่าห์ช่วยเรา ฉันไม่ให้แกฆ่าใครหรอก ไอ้ไททันบาปหนาตกนรกอเวจีปอยเปรตแสนล้านภพแสนล้านชาติไปซะ มา เดือดแล้ว อ้าว ว่ามีอย่างที่เรียกว่าแก๊สแล้วเนาะ อะ อย่าบอก อ่า เพื่อน มันเกิดอะไรขึ้นเพื่อน มันเกิดอะไรขึ้น นายสามารถบอกเราได้นะเพื่อน มันเกิดอะไรขึ้น เราไม่เข้าใจจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันหมายความว่าอะไรไอ้ไททันนั่นน่ะ โอเค ผมก็ฆ่าไปห้าตัวแล้วผมก็น่าจะอยู่โลโลแล้วแหละ ก็ไม่แปลกหรอก เอาละครับ เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกๆท่านจะชอบกันนะคะ กับการที่ผมอะไรค่ะ ผมรู้สึกว่าผมฝีมือตกไปปะ หรือว่าไททันมันโหดขึ้นหรือยังไง บอกกล่าวกันได้นะฮะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ